เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางธุรกิจกับดร.นารา ในช่วงที่ผ่านมามีคนพูดถึงเป้าหมายกันเยอะมากนะครับ หลายคนก็ มีเป้าหมาย บางคนก็เคยมีเป้าหมายแล้วก็ลืม ส่วนบางคนก็ยังคิดไม่ออกว่าเป้าหมายเนี่ย คืออะไร บางคนเคยมีเป้าหมายแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายไปหลายครั้งนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตัวเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ ชุดความคิดของคนคนหนึ่ง ที่แสดงออกถึงความต้องการของชีวิตของเรานั่นเอง ตรงนี้ก็ถึงเราเรียกว่า เป้าหมาย ซึ่งเราต่างคนต่างรู้กันอยู่แล้วว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะมีความสุขขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิต เมื่อเรามีเป้าหมายเราก็จะพบว่าเรามีความปรารถนาของชีวิตว่าจริงๆแล้วเรากำลังต้องการอะไรกันแน่นะครับ ทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาก็รู้ว่าการที่เรามีเป้าหมายเราจะสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ มากขึ้น เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันทำการ ไปกระตุ้นสมองให้เรามองหาว่า สิ่งไหนที่เรามีค่ากับชีวิตของเรา เมื่อสิ่งนั้นเรามี เห็นว่ามันเป็นคุณค่ากับชีวิตของเราแล้ว เราก็จะพยายามที่จะดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ ไปตามคุณค่าหรือสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเราเอง ตรงนั้นทำให้เรา เมื่อ เดินตามเป้าหมายไปเรื่อยๆ เราจะไม่เหนื่อย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายมันจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากมายมหาศาล และหลายครั้งที่เราต้องการประสบพบกับความสำเร็จ หลายครั้งที่เราเจอกับความย่อท้อยากลำบาก เราก็จะใช้เป้าหมายเป็นตัวขับเคลื่อน ชีวิตของเราเองว่าเราจะขับเคลื่อนตัวเราเนี่ยไปได้อย่างไร แต่ประเด็นก็คือว่าการตั้งเป้าหมายมันจะมีอยู่2รูปแบบ สำหรับการทำธุรกิจ คือเป็นเป้าหมายส่วนตัวกับเป้าหมายทางธุรกิจ ในเป้าหมายส่วนตัวเนี่ย หลายคนเข้าใจดีอยู่แล้วว่าเรากำลังสร้างอะไร แล้วคนที่ได้ประโยชน์จริงๆจากเป้าหมายส่วนตัว มันก็คือตัวเราเอง ในรูปแบบของเป้าหมายส่วนตัว บางคนก็บอกว่า เราจะกำหนดเอาไว้ได้เนี่ย ก็อยู่ในรูปแบบของการที่ การมีคุณค่า การเป็นตัวตน การมีทรัพย์สินที่เราต้องการ แต่บังเอิญเป้าหมายธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเป้าหมายส่วนตัวใส่ลงไปในธุรกิจได้ 100% เหตุผลก็คือว่าธุรกิจเนี่ยมันเกิดจากการที่เราต้องเอาคนหลายๆคนมาร่วมทำงานเข้าด้วยกัน เพื่อการดำเนินการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการค้า และสุดท้ายปลายทางของธุรกิจ มันคือคำว่ากำไร ถ้าธุรกิจไม่มีกำไร ก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ในอนาคต หรือดำเนินธุรกิจต่อไปได้ให้มีความยั่งยืน ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวเป้าหมายของ ส่วนบุคคล กับตัวเป้าหมายของธุรกิจเนี่ยมันมี ความแตกต่างกัน ในเป้าหมายของธุรกิจอาจจะกำหนดลึกลงไปได้มากกว่านั้นอีก เช่นเป็นเรื่องของกำไร นะครับ เป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร เป็นเรื่องของระบบการบริหาร เป็นเรื่องของการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ จะเห็นได้ว่าเป้าหมายของธุรกิจนั้นจะมีความแตกต่างกับตัวเป้าหมายของ บุคคลอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ทีนี้มันมีความซับซ้อนเพิ่มสูงขึ้นตรงที่ว่าในตัวเป้าหมายของธุรกิจเองเนี่ย มันประกอบจาก คนหลายๆคนที่มาอยู่ร่วมกันในการทำธุรกิจร่วมกัน ดังนั้นคนแต่ละคนเขาจะมี เป้าหมายส่วนตัวเนี่ยแฝงเข้ามาด้วย บางคนบอกว่าเขาต้องการเป็นผู้นำ เป็นผู้ที่บอกให้โลกรู้ว่าเขาสามารถที่จะนำพาธุรกิจ ได้ แล้วทำให้เกิดประสบความสำเร็จ บางคนเป้าหมายของเขาคือความภาคภูมิใจในการจัดการอะไรบางอย่าง บางคนมีเป้าหมายเป็นการที่ตัวเองได้ทำหรือได้แสดงออกในสิ่งที่ตัวเองชอบออกมาในรูปแบบของการทำงาน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ธุรกิจจะเดินได้ มันก็ต้องผ่านคน ธุรกิจไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โดยลำพังเมื่อไม่มีคน เพราะว่าธุรกิจต้องการคนเข้ามาอยู่ร่วมกัน แล้วก็ขับเคลื่อนโดยคน การที่เป้าหมายของธุรกิจจะสามารถบรรลุได้นั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องใช้เป้าหมายของแต่ละคนมาร่วมกันมาประสานกัน แล้วก็ทำให้แต่ละคนเนี่ย ใช้ธุรกิจเป็นตัว ก้าวข้าม ของเป้าหมายธุรกิจไปสู่เป้าหมายบุคคล นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนที่คนเราจะสามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ เราต้องเข้าใจในเป้าหมายของทั้งสองส่วนก็คือเป้าหมายว่าตัวเองจริงๆแล้วส่วนตัวเราต้องการอะไรกันแน่ เราต้องการความรู้สึกอะไร เราต้องการอะไรให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วสิ่งต่างๆที่เราต้องการนั้นเนี่ย เราจะใช้ธุรกิจทำให้มันเกิดได้อย่างไร เป็นทางผ่าน เป็นสะพาน นะครับ ไปสู่เป้าหมายของตัวเอง ดังนั้นเนี่ย ในการที่ธุรกิจจะไปด้วยกันได้ ต่างคนต่างมีเป้าหมายที่ แตกต่างกันมากมาย จึงจะต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องคุยแล้วก็สื่อสารกันว่า คนที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในธุรกิจ เขากำลังอยากได้อะไร เขากำลังคิดอะไรกันอยู่ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามี เขามีอะไรกันแน่ และต้องช่วยกันนะครับว่า ช่วยกันรับฟัง ช่วยกันแบ่งปัน ความต้องการของตัวเอง ยิ่งเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ต่างคนต่างมี ทิศทางตัวเอง แล้วก็มีจำนวนคนที่ไม่เยอะ ทุกคนสามารถที่จะแบ่งปันกันได้โดยง่าย เมื่อทุกคนเข้าใจแล้ว เราก็ต้องหาจุดร่วมสงวนจุดต่างว่า ในการทำธุรกิจตรงนี้ เราจะทำให้ ธุรกิจนั้นพาไปสู่เป้าหมายของแต่ละคนได้อย่างไร หรือบางคนจะใช้เป้าหมายของธุรกิจนั้นเป็นตัวเชื่อมไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้อย่างไร เมื่อทำได้แบบนี้แล้วเนี่ย การดำเนินการของตัวเองก็จะพบว่า เราต้องทำวิธีนี้นะ 1 2 หรือ 3 อะไรก็ว่าไป แล้วธุรกิจก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกัน มิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่คุยกัน เราไม่ทำความเข้าใจกันว่าเป้าหมายของธุรกิจจะสามารถทำให้เกิดเป้าหมายส่วนตัวได้ ทุกคนที่เข้ามาทำงานในตอนเช้า ก็จะบอกว่าเอาล่ะ วันนี้ฉันมาแสวงหาแต่ความต้องการส่วนตัว ธุรกิจเป็นยังไงก็ช่าง ฉันได้เงินเดือน ฉันได้ค่าจ้าง ก็พอแล้ว เพราะฉันจะเอาเงินเดือนหรือเอาค่าจ้างนี้ไปสร้างเป้าหมายส่วนตัว ดังนั้นเนี่ย การที่ ตั้งเป้าหมายธุรกิจที่ดี จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ ว่ามันมีความสอดคล้องกับเป้าหมายส่วนตัว ได้อย่างไร ในรูปแบบของการตั้งเป้าหมายธุรกิจที่ดีเนี่ย มันจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า ปรัชญาของการทำธุรกิจ นั่นหมายความว่าธุรกิจจะต้องเข้าใจนะว่า ธุรกิจเน้นเรื่องอะไรเป็นสำคัญ ปรัชญาของธุรกิจบางธุรกิจเน้นเรื่องของคำว่าการได้กำไรสูงสุด ซึ่งหลายคนก็จะติดคำคำนี้มาพอสมควร แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ ธุรกิจมีกำไร สังคมได้ประโยชน์ และพนักงานมีความสุข อันนี้ก็เป็นแนวทางปรัชญาของธุรกิจที่จะสามารถอยู่ด้วยกันได้เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจเนี่ย นิยามตัวเองไว้ว่าอย่างไร ตัวเขาอยู่ในสังคมในสถานะไหน ตัวเขาจะตอบแทนอะไรให้กับสังคมบ้าง หรือจะมองแต่ตัวธุรกิจเพียงอย่างเดียว นะครับ <coughs> ทีนี้ บางธุรกิจบอกว่า ธุรกิจนี้มีเป้าหมายแต่ยอดขายอย่างเดียว ผิดไหม ตอบเลยว่าไม่ผิดครับ มันก็เป็นปรัชญาหนึ่ง เป็นแนวทางหนึ่งในการตั้ง ตัวธุรกิจขึ้นมาว่าตัวเองกำลัง ต้องการอะไรกันแน่ แต่มีโอกาสที่จะขาดพลัง เพราะในเมื่อธุรกิจบอกว่าต้องการแต่กำไร แต่เราก็ไม่รู้เลยว่ากำไรเนี้ยมันเอาไปทำอะไรต่อ มันมีแต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นแล้วทุกคนก็จะไปมุ่งแต่เรื่องของเงินเพียงอย่างเดียว แต่ขาดความเป็นตัวตนของคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรธุรกิจนั้นเข้าด้วยกัน นะครับ แล้วพอเมื่อเราขาดความเป็นตัวตนเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นน่ะมันเกิดคุณค่าอะไรบ้าง สุดท้าย ความภาคภูมิใจ อาจจะเกิดขึ้นกับคนบางคนก็คือคนที่ตั้งเป้าหมายของธุรกิจ แต่พนักงานที่ทำงานร่วมกันนั้นอาจจะไม่ได้เห็นเลยว่า เป้าหมายนั้นน่ะมันก่อให้เกิดความภาคภูมิใจได้อย่างไร เขาก็คิดแต่เพียงว่าฉันก็ทำงานไปตามเป้า ฉันก็ได้ค่าตอบแทน วันไหนองค์กรจ่ายค่าตอบแทนที่ไม่เท่ากับที่ตัวเองต้องการ วันนั้นเขาก็จะเริ่มเครียด แล้วเขาเริ่มไม่สบายใจ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนไปอยู่ที่อื่น แล้วก็จะมีผลกระทบต่อองค์กรมาในที่สุด สรุปตรงนี้ก็คือว่า คุณค่าที่ธุรกิจจะสร้างขึ้นมา มันต้องทำให้คนทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าของเป็นพนักงานหรือสังคมเห็นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อพวกเขา แล้วก็ต้องทำให้เกิด ความภาคภูมิใจ ดังนั้น การที่เราจะทำให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจได้ ก็ย้อนกลับมาครับว่าการตั้งเป้าหมายธุรกิจก็จะต้องเป็นประตู เป็นสะพาน เป็นตัวเชื่อมที่ทำให้คนทุกคน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในองค์กรนั้น สามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตของตัวเองได้ จึงเป็นการตั้งเป้าหมายที่มีพลัง และจะช่วยส่งเสริมทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่มีความเข้มแข็ง ตัวเจ้าของ กิจการ ผู้นำองค์กร ต้องเข้าใจตรงนี้ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งขนาดไหน แล้วจะทำให้องค์กรของเรานั้นสามารถที่จะก้าวข้าม ไปสู่ องค์กรที่มีคุณค่าแล้วก็มีพลังได้อย่างไรด้วยเป้าหมายของเรา ติดตามเรื่องราว สาระ และเกร็ดความคิดในการทำธุรกิจได้ในตอนต่อๆไปครับ